Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เคนมันมาเวทป่ะวะนะ เรเนกตัน support ว่ะ อัพ W นำปะเนี่ย <laughs> ติ๊กหายกันใหญ่เลย เฮ้ย เอาวะ เฮ้ย <laughs> เรเนกตัน support มาแล้ว เอาดิ ตันดิ เรเนกตันอัพ stun มาปะเนี่ย เอาติดเลสตาย โอเค เกือบแฟดละ หิวหรือเปล่า เฮ้ย อาลีมา โนแฟด ฟรีคิว ไอ้นี่มีแฟดหรือเปล่า มา เรเนกตัน support เฮ้ย โห เรเนกตัน support ไปไหนอะ แฟดเลย 3 คิวแต่เวล3 <laughs> เน้นคิวไม่เน้นฟาร์ม เดี๋ยวพอได้ของแล้วค่อยไปฟาร์มก็ได้ โอ้ย ฝืนแก๊งจัด แก๊งไม่ได้ด้วย เดินมาบอกตรงนี้ดิ แน่ เอาเดี๋ยว
A crown lost
ตายแล้ว
away from his only love.
แฟด เฮ้ย เหมือนมันเดินมาทางนี้ป่าวะ ใช่ปะ WQ <laughs> สงสารมอร์เดไคเซอร์วะ <laughs> โดนวนโคตรบ่อย ตายไหม โอ้ นิดเดียว ระวังระวัง 8 นาที Trinity Force ไม่ไหวนะเนี่ย 1v2 เฉย <laughs> แต่ทำไมเพื่อน โอ้หมากัด โอ้โหมังกรอวกาศสู้หมาไม่ได้ ตามป้อม ว้าว นี่เลสยังอยู่ รอ
Yet I remain.
ได้ข่าวไม่มีอันติ โอ้ยอันติลั่น ไว้กับ6ตัวครับจังหวะนี้ หรือว่าเอาคาซันเต้ก่อนดีวะ
That would rob me of beauty is a world that deserves.
เอาคาซันเต้ก่อนแล้วกัน ไม่มีวอร์ด ติดคอนละ ออโต้ออโต้คิว เฮ้ย ใครแฟดอ่ะ อันนี้เลือดโคตรโล เสร็จโจร
I wish I could hear all the stories.
เนี่ย ไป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 เรเนกตันซัพพอร์ต ไปไหนอะเรเนกตันซัพพอร์ต
Suited for the horrors I must
ไปลุมคาซันเต้กันดีกว่าไหม God like
So it was that love was the real
คอลเลกเตอร์ <laughs> เรียบร้อย แล้วฟิลิปมันเกิดเกิน เขายอมเลยจีจี อะไร วัด อุ้ยเอาวินวอลเลเวล1โคตรตึง แล้วเมื่อกี้มันกลางวินวอลใส่เลสนี่คือเลสมันตีไม่โดนเหรอ <laughs> ทำไม โอ้เสียเว็บใหญ่ด้วยมอไฟ มอไฟลิตเติ้ลเทมโปยุคไหนวะเนี่ย เฮ้ยเอาวะ กำลังไปกำลังไป ชอบเทเหรอ
The black mist flows for me like a tide. At times it ebbs, but now we search for
อุ้ย โห เอางั้นจริงดิ ถึกจังอะ ตายแล้ว เฮ้ยยาโอะ support มันเอาเรื่อง ว้าว ไหว เย็ดเข้ <laughs> ยาโอะ support อย่างแบก
Calibrating. Labrys' eye is always watching.
And so it was that love.
เอามาดิเอามาดิ
She was the star of my living. Without her,
เกือบตุย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
A world that would rob me of beauty is a world that deserves.
ต้องโดนอย่างนี้ มันมาแล้วเนี่ย สองพี่น้องคอมโบ อุ้ย โอ้ตัวโคตรบางเคสลีนรีบออกด่วน หม่งได้ไหม หม่งได้ไหม เฮ้ย โอ้ โอ้ support มันรอดมาถึงตรงนี้ได้ไง สวย No.
To take life, I do not do it lightly.
โอเคเขาไม่ยอมละเจ